เมรีฟาร์มสวัสดีจ้าเมรีฟาร์มสวัสดีจ้าสวัสดีคุณพ่อคุณแม่สวัสดี FC เมรีฟาร์มทุกท่านเลยนะคะลูกค้าจ๋าวันนี้มาฝากอีกแล้วเอามาฝากอีกแล้วสวยๆนะคะสาวน้อยอ้ออแอะแอะเลยนะคะแม่จ๋า ใครสนใจชุดนี้บอกเลยอย่าพลาดสายพัฒนาเน้นๆ2ตัวสายพัฒนาเน้นๆ2ตัวแถมอีก1ตัวจ้าลูกค้าจ๋าชุดนี้5ตัวซื้อควาย5ตัวได้ ซื้อ4ตัวได้5ตัวแม่ค้าแถมหนุ่มน้อยซื้อมาแล้วบ่ได้ขายแถมไปเลยพี่น้องเปลืองงา เฮ็ดจังไดก็ได้ดอก ว่าแต่บ่ได้กินเฟื่องไม่ขาดซื้อเฟื่องให้กินซุมื้อนี่ตัวแถมได้พี่น้องเด้อตัวแถมนะคะ ชุดนี้ตัวเมีย3ตัวไซส์ใหญ่ๆเลยตัวเมีย3ตัวไซส์ใหญ่ๆเลยนะจ๊ะตัวนี้คือตัวแถมนะลูกค้านะตัวผู้น้อยตัวนี้คือตัวแถมกินหญ้ากินฟางกินอาหารเป็นกินหญ้ากินฟางกินอาหารเป็นจ้าลูกค้าจ๋าชุดนี้ทั้งหมด5ตัวชุดนี้ทั้งหมด5ตัวจ้ะสายพัฒนา2ตัวสายพัฒนา2ตัวควายบ้าน1ตัวจ้ะตัวนี้ควายบ้านเด้อ ตัวนี้ควายบ้านอายุ18เดือนควายบ้านอายุ18เดือนนะลูกค้านะเพศเมียนะอายุ18เดือนส่วนตัวนี้สายพัฒนา สายพันธุ์พัฒนาอายุ11เดือนจ้ะตัวนี้นะคะ11เดือนลูกค้าดูได้เลยสายพัฒนามันจะคอใหญ่ๆตันๆแน่นๆหนาๆแบบนี้ถ้าลูกค้าซื้อแยกตัวนี้62,500 บาท 62,500 บาทจ้ะลูกค้าจ๋าแต่เดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งซื้อ ราคานี้อย่าเพิ่งซื้อมีจัดหนักกว่านี้อีก มีถูกกว่านี้อีกลูกค้าจ๋าให้ดูใกล้ๆสวยมากรำคอรำตัวสวยมากอ่างใหญ่หนาลึกนะคะลูกค้านะหางยาวนะคะหน้าตาดีอายุ11เดือนสูงประมาณ120นะคะ120 121ประมาณนั้นลูกค้าจ๋าใหญ่ๆเลยคอเป็นนอกเลยนะ ตัวนี้ก็ใหญ่เหมือนกันอายุ18เดือนควายบ้านๆนะลูกค้านะควายบ้านๆนะจ๊ะ หางยาวเฟื้อยเลย หางยาวเฟื้อยนะคะท้ายดีตูดดีนะคะ อ่างนะอ่างใหญ่นะลูกค้า และตัวนี้หนุ่มน้อยนะคะหนุ่มน้อยหน้ามนนะคะหนุ่มน้อยหน้ามนควายตะการพืชผลนะจ๊ะ อันนี้สาวน้อยนะคะสาวน้อยสายพัฒนาเด้อ อันนี้สาวน้อยสายพัฒนาเหมือนกันจ้าลูกค้าจ๋าสายพันธุ์พัฒนาเหมือนกันนะคะอายุ6เดือนกว่าจะ7เดือนแล้วแม่อายุ6เดือนกว่าจะ7เดือนแล้วจ้ะดูตูดดูท้ายน้องได้ดูตูดดูท้ายน้องได้นะจ๊ะตูดใหญ่ท้ายใหญ่นะคะหางใหญ่นะจ๊ะ ไปรี่ละ ไปรี่ละลูกสาวคอยไปแลนลี่แล้ว นี่เลยนี่เลยมาแล้วมาแล้วเขากองเลยพี่น้อง ตัวนี้เลยนะคะ อายุ 6 เดือนถึง 7 เดือน 6 เดือนถึง 7 เดือน ราคาปกติน้องอยู่ราคา 38,500 บาท 38,500 บาทนะ ลูกค้าคิดราคาตามเมเลยนะ ตัวนี้ 38,500 ตัวนี้ 62,500 นะคะ ตัวนี้ 38,000 นะคะ ตัวนี้นะ ควายบ้านๆควายบ้านๆนะคะ อายุ 18 เดือน 38,500 นะจ๊ะ คิดราคาไปตามเมเลยนะ 62,500 38,500 38,500 นะคะ ตัวน้อยก็จะอยู่ประมาณ 18,000 19,000 ตัวน้อยก็จะอยู่ประมาณ 18,000 19,000จ้ะลูกค้า ลูกค้าคำนวณได้หรือยังจ๊ะลูกค้าคำนวณได้หรือยังนะยังถ้ายังไม่ได้คำนวณนะแม่ค้าจัดให้แล้วนะคะคำนวณให้เสร็จเรียบร้อยแล้วลูกค้าจ๋าราคาอยู่ที่4ตัวนะคะ ราคา4ตัว ตัวละ 38,500 ตัวละ 62,500 ตัวละ 38,500 สายพันธุ์พัฒนานะลูกค้านะและก็ตัวเล็กตัวนี้นะคะ ตัวผู้ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 19,500 นะคะ ลูกค้าจ๋า สี่ตัวนี้ราคารวมกันสี่ตัวนี้ราคารวมกันอยู่ที่159,000 บาท 159,000 บาท ยังไม่รวมตัวแถมนะ ยังไม่รวมราคาตัวแถมนะ แต่เดี๋ยวก่อน ถ้าลูกค้าสั่งชุดนี้จัดโปรเงียบๆไปเลยจ้ะ โปรนี้เรียกว่าโปรเงียบมาก เงียบสุดๆ เงียบ เงียบหยุดไม่อยู่เลย เงียบจริง ๆนะคะ แม่ค้าเงียบจริง ๆ แม่ค้าว่างมากนะคะ ตอนนี้ไม่มีอะไรจะทำแล้วหญ้าก็ไม่มีจะซื้อแล้วนะคะไม่มีเงินจะซื้อแล้วนะคะ แถมไปเลยแล้วกันหนุ่มน้อยหน้ามน นี่นะ แถมไปเลยแล้วกันนะลูกค้านะแถมไปเลย แถมตัวน้อยๆนี่แหละนะคะ ตัวผู้น้อยๆนี่แหละ อย่าว่าตัวน้อยเด้อตัวนี้ราคาอยู่18,500พุ่นเด้18,500ลูกค้าจ๋าแม่ค้าแถมไปเลย 18,500 แถมไปเลยจ้าลูกค้าจ๋า ตัวนี้เป็นตัวแถมนะคะ ตัวนี้เป็นตัวแถมนะคะ ตัวน้อยๆนี่เป็นตัวแถมนะคะ ตัวผู้ ลูกค้าจ๋า ยกชุด5ตัว ไม่ใช่ ยกชุด4ตัว จ่าย4ตัวได้5ตัวนะคะ จ่าย4ได้5ตัวเลย จากราคาปกติ 159,000 บาท จากราคาปกติ 159,000 บาท ราคา4ตัวราคาปกตินะคะ จัดโปรเน้นๆโปรพิเศษไปเลยจ้ะ จัดโปรเน้นๆราคาพิเศษไปเลยจ้ะ ขอ เอาไปราคา 142,500 บาท 142,500 บาท ได้หมดทั้ง5ตัวเลยลูกค้า ได้หมดทั้ง5ตัวเลยนะจ๊ะ ได้หมดทั้ง5ตัวนี้เลยนะคะได้หมดทั้ง5ตัวนี้เลยนะ แถมไป1ตัวราคานี้ถูกกว่าราคาปกติ ถูกกว่าไม่พอแถมไปอีก1ตัว แถมไปอีก1ตัวนะย้ำนะคะราคา 18,500 แถมนะคะแถมลูกค้าจ๋า โปรนี้โปรเงียบๆนะคะโปรเงียบๆแถมไปเลยจ้า ใครโทรก่อนได้ก่อนใครโทรช้าหมดสิทธิ์ตัวเมีย3ตัวผู้2ตัวเมีย3ตัวผู้2ของแถมไม่มีใครอยากได้ไม่เป็นไรจ้ะซื้ออย่างเดียวก็คุ้มเหมือนกัน แค่ซื้อก็คุ้มแล้วลูกค้าจ๋า แค่ซื้อก็คุ้มแล้วนะจ๊ะลูกค้านะ แค่ซื้อก็คุ้มแล้วนะคะลูกค้า แค่ซื้อไม่ต้องแถมก็คุ้มแล้วแต่ไม่เป็นไรเมรีสักอย่างจัดให้เลยจ้ะเมรีสักอย่างจัดให้เลยจ้ะของแถมนะจ๊ะ ไม่เป็นโปรอะไรนะคะโปรเงียบๆเฉยๆนี่แหละมันเงียบเกินไปเลยแถมนะคะ ชุดนี้แม่ค้าส่งให้ฟรีแถมเสร็จแล้วนะ ส่งฟรีทั่วเขตอีสานเอาไปเลยจ้ะโปรหนักๆโปรเน้นๆนะจ๊ะ